สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวย วันนี้ผมมานำเสนอขายรถขุด KOMATSU PC ห้าสิบ ยู ยู สอง นะครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์ทันสมัยนะครับ ดีไซน์ทรงกลมมนนะครับ จุดเด่นของดีไซน์ตัวนี้ก็คือการใช้งานที่คล่องแคล่วคล่องตัวนะครับ การใช้งานในที่แคบได้ดีนะครับ ซึ่งท้ายเขาจะไม่เกินขอบแท็กนั่นเอง เวลาหมุนตัวลูกค้าจะไม่โดนสิ่งกีดขวางต่างๆ และที่สำคัญเลยคือการขนย้ายนะครับ สามารถขนย้ายได้โดยง่ายนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นรถมีคอกนะครับ รถหกล้อนะครับ ผมก็สามารถขนย้ายได้โดยง่ายเลยทีเดียว เรามาดูสภาพโดยรวมรอบคันนะครับ ผมอันนี้เป็นสีประจำของเขาเลยนั่นเองนะครับ ก็คือสีเหลืองนะครับ คันนี้มาในรูปแบบสีเหลืองนะครับ เป็น OFFSET BOOM นะครับผม OFFSET BOOM คือ บูมที่สามารถสไลด์ทางซ้ายสไลด์ทางขวาได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอบโจทย์ในการใช้งานก่อสร้างได้ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้งานในสวนได้ดีนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องขยับตัวรถเลยนะครับ เพียงแค่เราสไลด์บูมไปทางซ้ายและทางขวานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรถขุดคันนี้นะครับ ผมที่ใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียว บูมอาร์มตัวนี้ยาวสวยนะครับ สามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆนะครับ สามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายๆนะครับ ก็สภาพสวยนะครับ บูมอาร์มไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับ สลักแน่นเลยทีเดียวนะครับ ผมบุ้งกี่เดิมนะครับ ฟันสี่ซี่นะครับ ความกว้างประมาณ ห้าสิบ เซนได้นะครับ บุ้งกี่สภาพสวยนะครับ ผมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับบุ้งกี่ใบนี้ แล้วก็มีตัวคล้องสำหรับยกของทางด้านหลังด้วยนะครับ กรณีที่ลูกค้าอยากจะยกสินค้านะครับ กรณีสินค้าที่หนักนะครับ ประมาณหนึ่งตันอะไรนี้ครับ ก็สามารถยกได้นั่นเอง คันนี้มาในรูปแบบหลังคานะครับ ผมก็หลังคาก็เดิมๆของเขาเลยนะครับ หลังคาสีเหลือง ภายในบริเวณที่คนขับก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ผม control เป็น control น้ำมันนะครับ control สั้นนะครับ ซ้ายขวาอยู่ทางด้านตัวของคนขับก็เป็น control รุ่นใหม่นะครับ การขับไม่ยุ่งยากนะครับ ขับง่ายนะครับ ระบบไวเลยทีเดียว แล้วก็เร็วใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ผม คันเร่งและตัวบังคับผ่านดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะครับ ตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ซ้ายขวานะครับ ผมส่วนตัวบังคับ OFFSET BOOM จะอยู่ทางด้านล่างตัวเหยียบขวามือนะครับ เหยียบซ้ายเหยียบขวานั่นเอง ก็จัดวางมาใน การนั่งที่ดีเลยสำหรับรถขุดคันนี้ และแบรนด์นี้เป็นแบรนด์นิยมในตลาดเลยนะครับสำหรับ KOMATSU ถัดมาเรามาดูที่ body รถนะครับ body รถก็เป็นสีเหลืองนะครับ ตัดสีดำทางด้านหลังนะครับ ผมก็มีคำว่า พี ซี ห้าสิบ ยู ยู อยู่ทางด้านหลัง ถังน้ำมันดีเซลอยู่ทางด้านซ้ายมือของคนขับนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดเติมตรงนั้นได้เลย แล้วก็การเติมน้ำมันก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมฝากระโปรงก็จะอยู่ทางด้านท้ายนะครับ เปิดมาก็จะเห็นเครื่องยนต์เดิมๆของเขาขนาด สี่ สูบ ปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนั่นเองนะครับผมทางด้านขวามือของคนขับก็จะเป็นช่องดูแลเกี่ยวกับการเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็หม้อแบตเตอรี่ก็จะอยู่รวมกันทางด้านขวามือนั่นเอง ทางด้านขวามือก็จะมีโลโก้คำว่า KOMATSU นะครับ ติดตรงกลางของตัว boom arm นะครับ เห็นเด่นชัดเลยทีเดียว ถัดมาดูที่ช่วงล่างมาพร้อมกับช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ ใบมีดด้านหน้ามาพร้อมสภาพสวยเลยทีเดียวนะครับ เดินเหินซ้ายขวาบิดตัวคล่องแคล่วว่องไวเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้สามารถเหยียบเดินเร็วเดินช้าได้ด้วยนะครับผม ผานดันกดยกตัวลอยนะครับ ให้กำลังที่แรงเลย การสวิงนะครับคล่องแคล่วคล่องตัวนะครับผมอันนี้เราก็ทำการสวิงให้ลูกค้าได้รับชมกันนั่นเอง สภาพโดยรวมคันนี้ดีเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากพลาดรถขุด KOMATSU PC ห้าสิบ ยู ยู คันนี้นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาจับจองที่เซลล์ฝ่ายขายเราได้นะครับ ราคาเราเสนอขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่แพงเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าได้รถขุดรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ตลาดแบรนด์ KOMATSU เลยทีเดียวนะครับ ราคานี้เราแถมบริการจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะครับ บริการจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียว ท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด ห้า ตันอยู่ในราคาที่ไม่แพงนะครับ เพียงแค่ สามแสน กว่าบาทนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ติดต่อจับจองที่เซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ ท่านใดที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ